น้ำตาลทรายใส่ไปเลยหนึ่งช้อน
ถั่วฝักยาวครับ
พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับ จั๊บครัวกันเองสวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนูหมูผัดพริกแกงถั่วนะครับ หมูผัดหมูผัดพริกแกงถั่วเมนูง่ายๆวันนี้นะครับ ได้หมูสะโพกมาเดี๋ยวเรามาหั่นหมูกันก่อนครับ โอเคครับหั่นหมูเสร็จแล้วต่อไปขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาหมักหมูก่อนนะครับทำหมูนุ่มก่อนหมูที่เราหั่นไว้นำลงภาชนะผสม เติมน้ำเล็กน้อย ส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แป้งมันหนึ่งช้อนพูนๆหมักหมูนุ่มนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอเคครับหมักทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสาม ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับ หลังจากที่เราหมักหมูครบ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วนะครับ เราจะมาล้างทำความสะอาดออก ล้างแป้งมันออกนะครับ
นุ่มนะครับส่วนนี้
เทออกใส่กระชอนครับ โอเคครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ล้างทำความสะอาด ซอย ยาวๆหน่อย เฉียงๆ ฉีกก้านตรงนี้ออกนะครับ ฉีกก้านออก ซอยครับ พริกจินดาแดงซอยยาวนะครับ เพิ่มสีสัน โอเคครับ ใบโหระพานะครับ เด็ดรอเลย หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาเรามาเริ่มลงมือผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะ แก๊ส น้ำมันครับ หมูประมาณสามร้อยกรัมเราใช้พริกแกงประมาณสองช้อนโต๊ะพูนนะครับ ผัดพริกแกงก่อนนะครับ ผัดพริกแกงกับน้ำมันนะครับ ด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ โอ้เสียงฟ้าร้อง จนกว่าพริกแกงเราจะหอมนะครับ ผัดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆแบบนี้ พริกแกงเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ แล้วเรานำหมูมาใส่เลย หมูลงไปครับ คั่วหมูจนสุกนะครับ หลังจากที่เราผัดมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ หมูของเราก็เริ่มสุก รู้สึกว่าแห้งไปแต่เราเติมน้ำลงไปเล็กน้อย ประมาณนี้ครับ น้ำที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับ เริ่มเดือดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราปรุงรสชาติได้เลยนะครับ น้ำปลา ซอสปรุงรสครับ ซอสหอย ผัดพริกแกงถั่วเราวันนี้จะเราจะเน้นหวานนิดหน่อยนะครับ น้ำตาลทรายใส่ไปเลยหนึ่งช้อน ผงชูรสตามชอบครับ คนต่อครับ ปรุงรสชาติคลุกส่วนผสม เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราชิมรสชาติดูนะครับ หลังจากที่ได้รสชาติตามต้องการแล้วนะครับ ต่อมาเป็น ถั่วฝักยาวครับ ผัดต่อจนถั่วเริ่มสุกนะครับ ชิมรสชาติแล้ว ถั่วเริ่มสุกดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็น พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับ ตามด้วยใบโหระพา แล้วก็เร่งไฟแรงนะครับ ผัดปึ๊บ กลิ่นหอมมากครับตอนนี้เร่งไฟแรง เราจะทำเสร็จขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โอเค หมูผัดพริกถั่วของเราวันนี้เสร็จแล้วครับ ปิดแก๊สเลยครับ หอมๆเลยครับ หมูผัดพริกแกงถั่ว หมูนุ่มๆ เมนูง่ายๆวันนี้นะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ